สวัสดีครับลุงน้อยอสังหา ตอนนี้อยู่ที่นครนายกนะครับ กำลังมาดูที่ดิน700ไร่ ที่ ศรีจุฬานครนายกนะครับ อย่างที่เห็นครับยังเป็นทุ่งนา นะเป็นท้องนา ในเบื้องต้นทุนต้องการ 1,500 ไร่ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ 1,500 ไร่ เจอแปลงนี้แค่700 ไร่ เป็นโฉนดทั้งหมด 14 ฉบับครับ ตอนนี้อากาศดีมากครับ ฝนใกล้จะตก เรามาลองมาดูที่ดินกันเลยนะครับ นี้ทางเข้าที่ดินก็ยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ ยังเป็นถนนลูกรัง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ดินชาวบ้าน ส่วนหนึ่ง คือจากตรงนี้ไปนะครับ จากบริเวณนี้ไปถึง ด้านหลัง เป็นพื้นที่ที่จะขายประมาณ700ไร่ แต่ตรงบริเวณที่รถแบ็คโฮกำลังทำงาน ตรงนั้นไม่ใช่นะครับตรงนั้นไม่ใช่ จะไปสุดตรงนั้นเลยครับไปถึงตรงที่แบ็คโฮกำลังทำงาน แล้วก็ จะเลี้ยวไปด้านหลังนะครับ ไกลออกไปตามด้านหลังที่เห็นเป็น ทุ่งนาเป็นต้นไม้ แล้วก็ บริเวณด้านหลังนี้ครับ รวมๆโดยประมาณนี้นะครับ เป็นที่นา